เมื่อนักบินชาวรัสเซียค้นพบจานบินลึกลับโผล่ออกมาจากรอยแยกบนพื้นน้ำแข็งในทวีปแอนตาร์กติกา รัสเซียได้ส่งเครื่องบินไล่ติดตามไปจำนวนห้าลำ แต่เหลือรอดกลับมาเพียงสามลำ ทางช่องของเราจึงได้พยายามหาข้อมูล สืบค้นเรื่องนี้เพื่อนำมาเสนอให้กับทุกท่าน แต่เรากลับไปพบเรื่องราวการปรากฏตัวอย่างลึกลับของจานบิน ยู เอฟ โอ ตรงรอยแยกพื้นน้ำแข็งในทางตอนเหนือของมหาสมุทรอาร์กติก เหตุการณ์นี้มีเครื่องบินสูญหายไปเพียงหนึ่งลำ เรายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันหรือไม่ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีคศหนึ่งเก้าแปดห้า คณะนักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์ปฏิบัติการทดลองในเกาะซาเวอร์นายาทางตอนเหนือของมหาสมุทรอาร์กติก ซึ่งมีน้ำแข็งปกคลุมอยู่ตลอดปี ได้มองเห็นยานอวกาศรูปทรงกลมเรืองแสง ปรากฏตัวอยู่ทางด้านเหนือของเกาะอันเป็นท้องทะเลที่มีน้ำแข็งปกคลุมหนาหลายสิบฟุตหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน วัตถุเรืองแสงดังกล่าวมีลักษณะเหมือนกับจานบินที่เคยปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้าตามส่วนต่างๆของโลกในระยะหลายปีที่ผ่านมา และในบางคราววัตถุเรืองแสงเหล่านั้น ปรากฏให้เห็นในจำนวนหลายลำด้วยกัน ทำให้คณะนักวิทยาศาสตร์ดังกล่าวสงสัยว่าบริเวณนั้นน่าจะมีอะไรสักอย่างที่น่าสนใจ นอกจากจะเป็นพื้นน้ำแข็งธรรมดา หลังจากได้รับรายงานด่วนทางวิทยุไปยังฐานทัพอากาศไคเมียทางด้านตอนเหนือของรัสเซีย ผู้บัญชาการฐานทัพก็ได้ส่งเครื่องบินตรวจการรุ่นล่าสุดสองลำ มาทำการตรวจสอบและตรวจตาบริเวณดังกล่าว ในวันแรกเครื่องบินทั้งสองลำได้บินออกตรวจสอบจุดที่ได้เห็นจานบินปรากฏเป็นบริเวณกว้างพอสมควร และใช้เวลาในการลาดตระเวนทั้งหมดนานกว่าสองชั่วโมง โดยไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ แต่หัวหน้าหน่วยค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์บนเกาะซาเวอร์นายาได้ขอให้เครื่องบินทั้งสองลำอยู่ที่หน่วยค้นคว้าแห่งนั้นก่อน เพราะเชื่อว่าไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งภายในสัปดาห์นั้น จะต้องมีวัตถุเรืองแสงดังกล่าวมาปรากฏตัวอีกอย่างแน่นอน นักบินของเครื่องตรวจการทั้งสองลำจึงรออยู่ที่สนามบินข้างศูนย์ทดลองวิทยาศาสตร์ อยู่เพียงสองวันก็ปรากฏมีวัตถุเรืองแสงลักษณะเป็นทรงกลมเหมือนจานบิน ปรากฏอยู่เหนือท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เวลานั้นเป็นเวลา สิบสามจุดสองหก น ของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งเก้าแปดห้า จานบินลึกลับทั้งสามลำบินจับกลุ่มเป็นรูปสามเหลี่ยม มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ อันเป็นทิศทางสู่ขั้วโลกเหนือ ด้วยความเร็วที่คำนวณได้จากจอเรดาร์ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งก็นับว่าเป็นอัตราที่ความเร็วต่ำมาก เมื่อเปรียบเทียบกับความเร็วของจานบิน ยู เอฟ โอ ที่ก่อนหน้านั้นมีผู้พบเห็นตามภูมิภาคต่างๆของโลกที่ผ่านมา เครื่องบินตรวจการทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เมื่อเวลาประมาณ สิบสามจุดสามสี่ น ห่างจากเวลาที่จานบินทั้งสามปรากฏขึ้นบนจอเรดาร์เพียง แปด นาที ซึ่งนักบินทั้งสองได้บินติดตามไป โดยการบอกทิศทางของเจ้าหน้าที่ประจำหอศูนย์เรดาร์ที่ศูนย์ปฏิบัติการในเครื่องบินแต่ละลำ นอกจากเครื่องบินแล้วยังมีเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคอีกสองคน รวมเป็นสามคนด้วยกัน ในตอนแรกเครื่องบินทั้งสอง ขนานกันไปด้วยอัตราความเร็ว ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งคิดว่าหากติดตามไปถูกทางก็จะทันกันกับจานบินลึกลับทั้งสามลำภายในเวลาไม่กี่นาที จากการตรวจสอบเรดาร์เห็นชัดว่าจานบินลึกลับทั้งสามได้มุ่งตรงไปในทิศทางเดียวกันด้วยอัตราความเร็วคงที่ตลอดเวลา ไม่นานนักเครื่องบินตรวจการทันสมัยของกองทัพเรือรัสเซียทั้งสองลำก็ไล่ติดตามไปจนเห็นจานบินทั้งสามลำอยู่เบื้องหน้าได้อย่างชัดเจน ในตอนนั้นแสงของมันเป็นสีส้มปนเทา ลักษณะเหมือนนำจานสองใบมาคว่ำประกบกัน แต่ไม่มีส่วนใดทำให้มองเห็นเป็นรูปร่างของหน้าต่างหรือประตูตลอดทั้งลำเป็นสีเดียวกันหมด ซึ่งไม่ใช่โลหะชนิดใดที่ปรากฏอยู่บนโลกของเราอย่างแน่นอน เครื่องบินตรวจการทั้งสองลำต่างส่งวิทยุ บอกให้บินแยกจากกันเพื่อประกบจานบินประหลาดทั้งสามลำนั้น และได้ส่งข่าวไปยังหอเรดาร์ว่าได้พบจานบินเรืองแสงทั้งสามลำนั้นแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อเครื่องบินตรวจการทั้งสองลำ เร่งความเร็วออกไล่กระหนาบทั้งสองข้าง จานบินลึกลับทั้งสามลำ กลับเปล่งแสงแรงจ้าออกเป็นสีเหลืองอ่อนขึ้นมาทันที และเร่งอัตราความเร็วจากเดิมประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเร่งความเร็วได้ถึงกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้น ซึ่งแน่นอนที่สุดอัตราการเร่งความเร็วเช่นนี้ ย่อมไม่มีเครื่องบินหรือยานอวกาศใดๆของชาวโลกสามารถจะทำได้ เครื่องบินตรวจการทั้งสองลำจึงได้เร่งความเร็วไล่ตามไปเช่นกัน เครื่องบินชนิดนี้ของรัสเซียเป็นเครื่องบินตรวจการรุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูงสุดถึงสองเท่าของความเร็วเสียง แต่ไม่ว่านักบินทั้งสองจะพยายามอย่างไร จานบินทั้งสามลำนั้นก็ยังคงบินหายลับไปเบื้องหน้าอย่างง่ายดายอยู่ดี แต่หอเรดาร์ยังสามารถจับสัญญาณจานบินลึกลับทั้งสามนั้นได้อยู่ จึงสั่งให้นักบินทั้งสองลำทำการไล่ติดตามต่อไป แม้ว่าภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเรดาร์จะยังไม่เห็น จานบินกลุ่มนั้นได้หนีห่างออกไป ในเวลา สิบสามจุดห้าเจ็ด น จู่ๆจานบินลึกลับทั้งสามลำก็ได้หายไปจากจอเรดาร์พร้อมกัน เจ้าหน้าที่หอเรดาร์จึงแจ้งให้นักบินทั้งสองทราบ พร้อมกับสั่งให้นักบินติดตามต่อไปในทิศทางเดิม จนกระทั่งเมื่อถึงเวลา สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง น นักบินของเครื่องบินทั้งสองก็รู้สึกว่าเครื่องมือต่างๆของเครื่องบินต่างหยุดทำงาน เกวัดความเร็วตีกลับ ขณะที่เครื่องบินยังคงอยู่ในความเร็วเท่าเดิม ดูเหมือนว่ามีแต่เครื่องยนต์เท่านั้นที่ยังคงทำงานต่อไปเป็นปกติ และสักครู่ต่อมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคก็แจ้งว่า เห็นจุดรอยแยกของน้ำแข็งเป็นวงกลมเบื้องหน้า จึงแจ้งให้นักบินทั้งสองลดความเร็วและลดระดับเพดานให้ต่ำลง เชิญรับฟังเรื่องราวตอนต่อไปในคลิปที่สองครับ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ